สวัสดีครับ วันนี้พบกับช่างแดง chiangkham นะครับตอนนี้จะมาสาธิตการปลด Vivo Y20 นะครับตัวนี้ Vivo Y20 นะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่า Vivo Y20 นะครับตัวนี้มี Vivo Y20 กับ Vivo Y12s หน้าตาจะเหมือนกันมากนะครับ หน้าตานะครับปุ่มข้างๆกล้องนะครับถ้าไม่สังเกตนะครับยากมากๆนะครับแต่ช่างแดงมีวิธีสังเกตง่ายๆนะครับเผื่อบางท่านไม่ทราบนะครับ อันนี้ติดล็อก True เดี๋ยวให้ดูกล่องสักครู่นะครับ ตัวนี้ Vivo Y12s นะครับดูบอดี้ข้างๆนะครับ เหมือนกันเป๊ะเลย นะครับเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับเหมือนกันเป๊ะเลย รูใส่ซิมอยู่ข้างล่างเหมือนกัน นะครับ ข้างๆ ตัวนี้นะครับ แต่สังเกตตรงนี้นะครับ นิดนึง ถ้า นะครับตัวนี้ Y12s จะเขียนว่า นะครับ Duo Camera เห็นไหมครับ Duo Camera อันนี้ Y12s นะครับ 2S ตัวนี้ความจำ RAM 3 ROM 32 นะครับแต่ถ้าตัวนี้ นะครับ Y20 ตัวนี้จะเขียนว่า Triple Camera ชัดไหมเอ่ย ไม่ค่อยชัดเนาะ ตรงนี้แสงมันสะท้อนนิดนึงเยอะมากด้วยอ่ะ เห็นไหมครับ Triple Camera นะฮะ จะเป็น Y20 นะครับ นี่ฮะอันนี้ก็ 12S ทีเดี๋ยวเอา Y20 ให้ดู ตัวนี้ Y20 นะครับ Y20 จะเป็น RAM 4 ROM 64 ดูกล้องนะครับ กล้องจะเขียนว่า Triple Camera นะครับเนี่ยฮะความแตกต่าง ขายเท่าไหร่ครับเรา300 บาทครับ ครับผมสวัสดีครับ นะครับ เก็บเครื่องละทีนี้ มาดูกันนะครับ อันนี้แนะนำเทคนิคในการเช็ค รุ่นง่ายๆนะครับ หรือบางคนจะกด เข้า Recovery เช็ค View Log ก็ได้นะครับ อันนี้ Facebook ช่างแดงนะครับ หรือจะติดตามผลงานนะครับ ช่อง YouTube นะครับ chiangkham ครับนะ ติดตามให้กำลังใจกันได้นะครับ เรามา เริ่มกันเลยนะครับ เรารู้รุ่นเรียบร้อยปิดเครื่องให้สนิท ปิดเครื่องให้สนิท เปิดโปรแกรม ตัวนี้ใช้โปรแกรม Chimera Pro นะครับ สำหรับช่าง ถ้าลูกค้าน้อยๆก็ไม่แนะนำนะแพง พอสมควรนะครับถ้าลูกค้าเยอะก็ ลงไว้เลยครับผมมีงานแน่นอนนะครับ ตัวนี้โปรแกรมเปิดขึ้นมา เครื่องปิดให้เรียบร้อยนะครับ กดเพิ่มเสียงลดเสียงค้างไว้ เสียบสาย ตึงๆนะครับให้เครื่องอ่าน ไม่ใช่ให้เครื่องให้โปรแกรมอ่านเครื่องนะครับ ตัวนี้จะใช้เวลาพอสมควรนะครับตัวนี้ประมาณนาทีกว่าๆเกือบ2นาที นะครับแล้วแต่สเปคคอมของแต่ละคนด้วยนะครับมาละ นะครับ นะฮะมันจะขึ้นเลย ขึ้นเจอเครื่องนะครับโปรแกรมเพื่อพร้อมทำการนะครับแป๊บหนึ่งมีลูกค้ามา โอเคขออภัยเมื่อกี้มีลูกค้ามานะครับมาถึงขั้นตอนนี้แล้วก็ backup นะครับ backup ข้อมูล ในเครื่องเก็บไว้ก่อน กันพลาดนะครับกันพลาด รอสักครู่นะครับ รอตรงนี้ นะครับวิ่งจนเสร็จนะครับ อันนี้เพื่อไม่ให้เสียเวลาเนาะผม จะข้ามขั้นตอนนี้ไปเนาะ โอเคเรา backup เสร็จแล้วนะครับหลังจาก backup เสร็จแล้วกันพลาดทีนี้เราก็มา แฟลช ไฟล์ปลดล็อกกันนะครับ ตัวนี้ Y20 นะครับ Y20 ใส่เข้าไป นะครับ กด Start ติ๊ก นะครับ กดตกลง โอเค ทีนี้ก็รอโปรแกรมแฟลชเครื่องปลดล็อกนะครับ ตัวนี้นะครับใช้เวลาประมาณ 3-5 นาทีนะครับ อันนี้เราก็รอระหว่างรอก็หาซิมมารอ test นะครับ เพราะว่าเมื่อกี้ ล็อก True 1242 คือล็อก True เราเอา dtac มาใส่เอา dtac มา test เอา AIS มา test นะครับ ระหว่างอันนี้แฟลชเราไปหาซิมมาลอง ซิม AIS โอเค ซิม AIS อันนี้ สีนี้ AIS นะครับ อันนี้สีนี้ AIS dtac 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 แท็ก D dtac
แจ้งสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
กระจกโฟกัสครับผม
ครับวันนี้มีอะไรแนะนำ
มีสินค้าใหม่มาไม่รู้พี่แดงจะได้ใช้หรือเปล่า
ลองว่ามาลองว่ามา
โอเคจะเป็นตัวแท่นชาร์จแท่นโทรศัพท์วางหน้ารถครับ
อ๋อจกกาว
ตัวนี้เป็นใช่เป็นตัว car holder
บ่ได้ใช้บ่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้เลยใช่ไหมพี่
ถูก
โอเค
มีอะไรอีกไหม
แล้วก็มีตัวกระจกแท็บเล็ตที่พี่แดงได้ใช้บ้างไหมครับ
แท็บเล็ต
ใช่กระจกแท็บเล็ตไม่ได้ใช้เลยโอเค
ไม่มีเหมือนกัน จ้ะ
แล้วก็ Hero Cat นะครับตัวนี้
อ่าอ่า
ครับโปรโมชั่น เป็นขั้นบันไดนะครับเป็นโปรโมชั่นซื้อ10แถม1 แล้วก็15แถม2แต่ถ้าพี่แดงมีโอกาสซื้อถึง50ใบเนี่ยมันจะลดเหลือใบละ35
อ่า อ่า
บาท
อืม
อันนี้ยังไม่มีไม่มีหมดเขตนะครับโปรโมชั่นนี้คือโปรโมชั่นให้ถาวรเลย
อืม
ไม่มีระยะเวลาครับถ้ามีโอกาสได้สั่งซื้อถึง50ใบก็จะลดให้ใบละ35 บาทเลยปกติราคา40ตัว Hero Cat หลักๆโปรโมชั่นจะมีแค่นี้ครับจะมีอยู่2ตัวครับผมเป็นแท็บเล็ตกับ Hero Cat
ยัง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 
โอเคได้ครับพี่แดงเดี๋ยววีขออนุญาตถ่ายรูปกับพี่แดงหน่อยนะ
ใช่แล้วจ้า
ขอบคุณนะครับพี่แดงขอบคุณครับมีอะไรเพิ่มเติมหรือสอบถามอะไรได้ก็ทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับผม
ครับ ได้ครับ
ครับขอบคุณครับ
ดีเมื่อกี้เซลล์มา ใกล้แล้วนะครับตอนนี้55%ก็เลยหาซิมดีแท็กอยู่สักครู่สักครู่
คุณลูกค้าท่านใดสนใจ สามารถหยิบสินค้าแลกซื้อได้ที่ห้องแคชเชียร์ค่ะ เรียนคุณลูกค้าทุกท่านคะ วันนี้ทางโลตัสสาขาสมุทรปราการมีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคุณลูกค้าซื้อสินค้าครบ 299 บาทค่ะ คุณลูกค้าจะได้รับสิทธิ์แลกซื้อสินค้าในราคาพิเศษ อาทิเช่น เซ็ตรถโอเมก้าโก UST จากราคา 91 บาท เหลือเพียง 139 บาทค่ะ เบอร์ดี้ 3 เหรียญจากราคา 85 บาท เหลือเพียง 79 บาทเท่านั้นค่ะ
ได้แล้วซิม dtac เดี๋ยวเราแฟลชเสร็จเรามาลอง
สามารถหยิบสินค้าได้ ที่แคชเชียร์ค่ะ
เครือข่ายกัน นะตอนนี้ 63% 64% ก็ไม่นานนะครับ 72% แล้วไม่นานแล้วครับไม่นานแล้ว สำหรับท่านที่สนใจการปลดล็อกนะครับ ทักมาที่ Facebook นะครับ ทักมา Facebook หลักเลยนะครับสงกรานต์รุไทยส่งนะครับ หรือว่างานช่างนะครับอยากเรียนรู้นะครับงานปลดล็อกงานเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะครับ ตามเพจช่างแดง chiangkham ได้นะครับนะเพจได้ไม่ขอโทษครับช่อง YouTube chiangkham นะครับณ chiangkham ครับนะครับ ปลดล็อกรายเดือนปลดล็อกหน้าจอเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตนะครับอันนี้ทำให้ดูนะครับหลายๆรุ่นเลยถ้ามีงานเข้ามาก็จะพยายามทำให้นะครับ เยอะอยู่นะครับเยอะอยู่เยอะอยู่หลายๆรุ่นเลย นะครับ หรือว่า จะไปดูเพจตามเพจ นะครับในนี้ก็จะมี Facebook ช่างแดงก็จะมี เพจด้วยนะครับผม จะมีเพจ นะครับช่างแดง chiangkham นะครับดูในเพจได้นะครับงานปลดล็อกงานซ่อมงานปลด หน้าจอปลด Gmail นะครับอันนี้ก็จะเป็นหน้า chiangkham ช็อปเบอร์มงคลช่างแดงก็ขายเบอร์มงคลด้วยเผื่อใครสนใจเบอร์สวยๆเบอร์มงคลนะครับไม่อยากซื้อแพงๆทักมาสอบถามได้ นะครับ อยากได้เบอร์แนวนั้นแนวนี้นะครับเบอร์มังกรเบอร์หงส์นะครับเบอร์กวนอูเสียหกนะครับไม่อยากได้แพงนะครับลองทักมานะครับ หรือว่าแวะเข้ามาชมร้านณ chiangkham ช็อปเบอร์มงคล มีเบอร์ให้เลือกพอสมควรนะครับมีไม่เยอะนะก็พอมีไม่ได้บอกว่าเยอะมากครับ อันนี้งานช่างมีแจ้งเตือนมาเยอะ ไม่ค่อยได้ว่าง เดี๋ยวเข้าไปดูนิดนึง นะครับระหว่างรอ มีโพสต์มีคนสนใจโพสต์สนใจโพสต์ มีคนส่งงานมาโอเค ดูซิกี่เปอร์เซ็นต์แล้วอ้าวณตอนนี้นะครับถ้าขึ้นสีเขียวนี้คือ 100% นะครับ 100% เสร็จนะครับแล้วก็ถอดนะครับรอบูตได้เลยระหว่างนี้ รอเครื่องบูตแล้วก็ใส่ซิมเนาะ
แล้วอย่าลืมกินโยเกิร์ตดัชชี่ทุกวันเพื่อสุขภาพที่ดีทุกวัน อิ่มอร่อยได้ประโยชน์ เลือกโยเกิร์ตต้องโยเกิร์ตดัชชี่ โยเกิร์ตยอดขายอันดับหนึ่งในไทย โยเกิร์ตดัชชี่ วันนี้ก็หยิบโยเกิร์ตดัชชี่กลับบ้านนะคะ
ขึ้นหรือยังขึ้นหรือยัง เมื่อกี้ยังไม่ขึ้นเปิดใหม่เปิดใหม่ โอเค ขึ้นมาแล้ว รหัส111อะไรเนาะ ถูกต้อง อันนี้ลูกค้าล็อกไว้นะครับ จริงเขาให้เบอร์ไว้แล้วแหละแล้วก็นึกไม่ออกว่าใช้รหัสอะไร นะครับ อันนี้เครื่อง เห็นไหมครับข้อมูลลูกค้าเกมยังอยู่ นะครับเกมยังอยู่เฟซยังอยู่ นะครับ ไปดูนะครับว่าใช่ Y20 ไหม นะครับ เกี่ยวกับระบบ เกี่ยวกับโทรศัพท์ ระบบ นี่ไงเกี่ยวกับโทรศัพท์ขึ้นมาแล้ว vivo 420 V 2043นะครับ แรม 4 ROM 64นะครับโอเค ขึ้นเสร็จแล้วเราก็ ทดสอบซิม นะครับเมื่อกี้มันล็อก True มาติดรายเดือน True มา มี AIS ใส่เข้าไปเอ๊ะดีแท็กเมื่อกี้วางไว้แถวนี้ อ้าวซิมดีแท็กหล่นไปตรงไหนแล้วเนี่ย ไม่เป็นไรเอาตัวนี้ก่อนก็ได้ AIS ปึ๊บ มาดูกัน เครือข่ายนะครับมาหรือยัง ซิมการ์ดนี่ไงขึ้น AIS แล้วฮะ นี่ฮะเบอร์ ซิม2นะครับเปิดโรมมิ่ง ตกลงนะครับ ก็จะแจ้งเครือข่ายขึ้นมา 4G อยากรู้ว่าเครือข่ายอะไรเราพักหน้าจอขึ้นมาเห็นไหมครับ AIS เรียบร้อย นะครับAIS ผ่านนะครับ เมื่อกี้ช่างแดงเอา ซิม dtac มาวางไว้เอาวางไว้ในละเนี่ย เห็นแต่ซองเปล่าซะงั้นโอ้ยดอก เอามาจากเครื่องนี้แล้วกัน นี่ฮะ dtac เมื่อกี้ลอง AIS ลอง dtac ด้วย รอสัญญาณ มาแล้ว dtac เห็นไหมครับ dtac นี่ฮะ dtac AIS ซิม1ซิม2ไปดูซิม1เปิดโรมมิ่งตกลงนะครับ 4G เลือก 4G โอเคขึ้นมาเพียบเลยข้อมูลลูกค้า เอาตรงนี้ก็ได้นะครับ ที่ขึ้นมาตรงนี้ ก็จะแจ้งขึ้น AIS ตอนนี้เราไม่ได้เปิด 4G ของ มาดูคอเราไปเปิด 4G ทุกคอเปิด 4G เปิด roaming เดี๋ยวสัญญาณขึ้นนะครับเพราะสัญญาณยังไม่มา ซิม2เครือข่ายที่เลือก 3G 4G ถูกต้อง นะครับ ซิม1ซิม2โทรถามทุกครั้งเน็ตมือถือนะครับเมื่อกี้เลือกซิม1เราลองเลือกซิม2เห็นไหมครับสัญญาณ ลองเช็คเบอร์ดอกจัน ซิม1ซิม2เช็คได้ดอกจัน10 dtac ดอกจัน102อันนี้เช็คเบอร์ dtac ซิม1ซิม1ของ dtac dtac นะครับ dtac เรียบร้อย เช็ควันดูคอดอกจัน545สี่เหลี่ยมอันนี้ซิม2เมื่อกี้เขาบอกโทรศัพท์ค่าขึ้น2ไม่พร้อมใช้งานเราไปดู เห็นไหมครับซิมการ์ด AIS เครือข่ายยังไม่ต้องนะครับ อีกที ดอกจัน545สี่เหลี่ยมมาหรือยังตึกตอกตึกตอก มาแล้ววันดูคอ ขออภัยสัญญาณเน็ตวันดูคอมาช้านะครับประมาณนี้นะครับ ปลดล็อกรายเดือนปลดล็อกเครือข่าย Vivo Y20 นะครับ สนใจงาน นะครับขายของนิดนึง ขออภัยก่อนจบ นะครับสนใจงานช่างนะครับทักมาที่เพจ นะครับ สงกรานต์รถไฟส่งไม่ใช่เพจ Facebook สงกรานต์รถไฟส่งนะครับ Facebook หรือว่างานช่างนะครับ แวะมา เพิ่มเติมนะครับแวะมาศึกษาหาความรู้ได้ที่ YouTube ช่องหน้า chiangkham นะครับวันนี้นะครับช่างแดง chiangkham คลิปสดบทไม่มีขอจบการสาธิตปลด ล็อกรายเดือนปลดล็อกเครือข่าย Vivo Y20 แค่นี้ครับใครเห็นว่ามีประโยชน์มีสาระกดไลค์กดแชร์จะขอบคุณสวัสดีครับ